ไม่ได้เจ็บหรอกหรอก
นั่นหรอก
หัวจะตายแล้วค่ะมีคนเจ็บไส้แตกอยู่ตรงนี้ค่ะ ก่อนค่ะ ใจเย็นๆก่อนค่ะ ตายอยู่แล้ว คนไข้สีแดงหนึ่งคน พี่มุ้ย ใครมาแล้วค่ะ ไม่รู้ ใครก็ได้มาช่วยผัวฉันที ช่วยหน่อยนะคะช่วยด้วยนะคะแดงนะโซนแดงเลยค่ะ
ไปดูโซนแดง
ตายไม่น่าเลย
เฮ้ย
อันนี้น้องไป ไปจิกไปรถเลยลูกเวลาไปรถเลยลูก ไม่ได้นะพี่
นี่ไง
คนที่สามารถเดินได้อะใครจะเดินแล้วไป คันไหนเอาลงมาแล้ว
<laughs>
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยผัวฉันก่อน ทำไมหมอที่นี่ใจร้ายช่วยผัวฉันตายแล้ว มาดูดูผัวฉันหน่อย
นี่ไง
คนที่สามารถเดินได้อะใครจะเดินแล้วไปคันไหนเอาลงมาแล้ว
ศูนย์หนึ่งหกหกเก้าสวัสดีค่ะ
พี่พี่รถชนครับพี่
รถชนที่ไหนคะ
ชลบุรีครับพี่ รถระยองก็มี ช่วยด้วยครับ
หยุดสนุกบนความทุกข์ผู้อื่น เจ็บป่วยฉุกเฉินโทร หนึ่งหกหกเก้า โทรฟรี แต่อย่าโทรเล่น
สุขสันต์วันเกิดลูก
พ่อ
ศูนย์หนึ่งหกเก้าสวัสดีครับ
ช่วยด้วยพี่แน่นอก
อาการเป็นยังไงครับ
แน่นอกก็ต้องยกออกไอพี่
ศูนย์หนึ่งหก
หยุดพรากชีวิตผู้อื่น หยุดโทรป่วนเบอร์ฉุกเฉิน เจ็บป่วยฉุกเฉินโทร หนึ่งหกหกเก้า โทรฟรี แต่อย่าโทรเล่น